ค่ะเรามาปั๊มน้ำมันที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสระบุรีนะคะเขาเรียกว่ากิโมกมไม่ใช่กิโมกมหนึ่งร้อยจ้ะนี่ ปั๊มใหญ่นี้ใหญ่ที่สุดนะคะนี่หัวหน้าดิฉันแนะนำมานี่หัวหน้าดิฉัน ทำเป็นแบบ มั่นใจเหลือเกินอะไรประมาณนี้อ้าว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 
ทิมซ้ำเลยทิมซ้ำเลยอย่างนี้ชอบ
พี่พร
ป้าทำไมทำ
เมียทหารนะจ๊ะ
โอ้ย
มาดูหมวกก็รู้นะคะ
พวกเดียวกันจ้ะพวกเดียวกัน
<laughs> ดิฉันไม่ได้ตัดเลยนะจ๊ะดิฉันไปต่อแล้วจ้ะเนี่ยอาจารย์นี่
ผมบอกมีทหารผมก็ปวดได้ผล
เออพี่พลเนาะ เออดิฉันก็ไม่รู้อุ้ย ไม่ได้
เอามะขามช่องเจ้าไปไหนมะขามที่ฉันประจำ นี่ไม่ใช่นะเป็นกะหรี่ปั๊บไปแล้ว
นี่นะคะตรงไปค่ะ
ที่พาเธอไปเดินเที่ยว
จะพาแล้วดิฉันไปเองค่ะ นี่นะคะคือปั๊มนี้ค่ะปั๊มใหญ่มากน้องหญิงก็ตามก้นพี่พลไปนะคะพี่พลพาไปทงไปเที่ยวนะคะ นี่กล้วยเขาก็มีของฝากเขาก็มีเยอะแยะนะคะเนี่ยค่ะ ไปค่ะ ไป หาอุ๊ย ร้านอะไรอ่ะ
อ้าวเขาปิดไปแล้ว
เขาอาจจะปิดเฉยๆมั้ง ไปค่ะไปดู อันนี้ก็จะเป็น ร้านของฟงของฝากนะคะเยอะแยะมากมายค่ะ อืม ใช่ มาแล้วค่ะนี่นะคะดิฉันก็ นี่อะไร เป็นพืชผัก นี่ปั๊มนี่ใหญ่มากอเมซอนที่นี่เขาเปิดโอเพนยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะ นั่นแหละเราก็เดินตรงไป เรื่อยเรื่อย อันนี้ก็จะเป็นศูนย์อาหาร ศูนย์อาหาร ก๋วยเตี๋ยวเป็ดก็อยากกินเลยอ่ะ ห้องน้ำฝั่งนี้ก็มี สเวนเซ่น ห้องน้ำเขามีสองฝั่งนะคะ เออเลย เดี๋ยวดิฉันนั่งรอหัวหน้าตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเขามากินข้าวตรงนี้นะคะ จะบอกว่าเขามีกล้วยทอดกับกะหรี่ปั๊บเยอะมาก อันนี้ร้านของฝากค่ะ นี่ปั๊มน้ำมันปั๊มปตท ฝั่งที่จะออกไป จะออกจากสระบุรีนะคะนี่ค่ะปั๊มนี้ใหญ่สุดค่ะ หญิงค่ะบรรยากาศไม่เมืองค่ะ